อันนี้ก็จะมีแบตเตอรี่
ครับ
ครับ ความจุก็
อ่าเดี๋ยว
ร้อยแอมป์ร้อยแอมป์
ครับ มาร้อยแอมป์
ทั้งหมดก็ร้อย ลูกละประมาณยี่สิบห้าโวลต์ก็จะได้ประมาณสักร้อย
ฮะ
ร้อยกว่าแอมป์อ่าร้อยกว่าโวลต์
ครับ
บี เอ็ม เอส
อ่าก็คือ
มันจะดูแล ดูแลแบตเตอรี่
ครับคือมีตัวนี้ช่วยรักษาเสถียรภาพของแบตเตอรี่
ใช่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว controller ควบคุม มอเตอร์
ฮะ
เดินหน้าถอยหลัง อันนั้น charger ครับ เป็นตัวชาร์จแบตเตอรี่
Charger
เอ่อ ชาร์จแบตเตอรี่เนี่ย เราก็เสียบปลั๊กไฟบ้านแล้วก็
ครับ
ชาร์จ
อ๋อตัวที่แบบว่าเสียบจากปลั๊กไฟ
ชาร์จไฟเก็บ ใช่ครับ
อ่าเสียบไฟบ้านแล้วเข้าตัวนี้ก่อน
ครับ
ตัวนี้มาควบคุมเรื่องคันเร่งเรื่องอะไรพวกนี้แล้ว
ครับ เรื่องการขับ
ครับ
ครับ แล้วตัวนี้เป็นตัวแปลงไฟจาก เก้าสิบหก โวลต์ตัวเนี้ยมาเป็น สิบสอง โวลต์
ครับ
เพื่อไปเลี้ยงระบบเก่า
ครับ
ครับ เบรกเบรกเราไม่มี
ฮะ
vacuum ดูดแล้วเพราะเครื่องเราไม่มี
อ่า
เราก็จะมี
ครับ
vacuum ไฟฟ้า
ครับ
มาช่วยเป็นตัว
อ่าก็คือเป็นเครื่องไฟฟ้ามาช่วย
ครับ ช่วยเรื่องเบรก
เบรก
ไฟตรงนี้ก็ไปเลี้ยงครับ
ครับอ๋อก็ ยังไงบ้างฮะ
แอร์แอร์ก็ต้องขึ้นอยู่กับแบตเตอรี่ที่เราใช้
ครับ
อันนี้ผมใช้ระบบ เก้าสิบหก โวลต์ ตัวคอมเพรสเซอร์ที่เอามาแทนก็คือคอมเพรสเซอร์ เก้าสิบหก โวลต์ เกียร์รถเดิมมันเป็นเกียร์ เกียร์มือเกียร์กระปุกธรรมดา
ครับ
ห้า เกียร์
ครับ
ผมก็เอาเกียร์เดิมไว้ นะครับ ก็คาไว้เกียร์ห้า
ครับ
ขับออกไปได้เลย ออกตัวอะไรก็เกียร์ห้าไป
อ่า
พวกนี้ครับ การออกแบบก็คือว่าจะติดตั้งอะไรตรงไหน ให้มันพอดีกับรถคันเก่า
ครับ
การออกแบบที่วางแบตเตอรี่ก็จะเห็นว่าไอ้ กระบอกฉีดน้ำผมหายไปแล้ว เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันไปเต็มพอดี
ครับ
ไฟ เอ ซี ธรรมดาไฟบ้านเนี่ยแหละครับ แต่ว่าปลั๊กตัวนี้
อ่าไฟบ้าน
เป็นปลั๊กเอ่อ power ซึ่งมันทนกระแสได้ได้ดีนิดนึง
อ่าเดี๋ยวพี่เอาปลั๊กให้ดูอ่า
คือมันจะไม่หลวมคลอนง่ายถ้าเวลา
อย่างนี้ตอนชาร์จนี่เสียบไหมพี่
เสียบชาร์จแล้วก็เสียบแบตเตอรี่มาแทนถังน้ำมันใช่ไหมครับ
ครับ
แบตเตอรี่เลี้ยงระบบเก่าเรายังอยู่ครับ อันนี้แบตเตอรี่ใหม่มัน เก้าสิบหก โวลต์
ครับ
จะมาเลี้ยงแบตเตอรี่เก่าเราก็เอาอินเวอร์เตอร์แปลงจาก เก้าสิบหก โวลต์มาเป็น สิบสอง โวลต์แล้วก็ไปเลี้ยงระบบเก่า ทีนี้เราจะเติมน้ำมันเราก็ต้องใช้ charger เพื่อชาร์จไฟเข้ามาเก็บ ในแบตเตอรี่ครับ
อ่า ก็คือถ้าเทียบกับเป็นเครื่องยนต์เติมน้ำมันก็คืออันนี้เป็นชาร์จแบต
ครับส่วนตัวนี้ก็เป็นตัว controller ควบคุมการขับ
ครับ
ควบคุมการขับว่าจะจ่ายไฟเท่าไหร่เพื่อไปขับมอเตอร์ให้มันหมุนเร็วหมุนช้าตามคันเร่งที่เราเรา เราเกียบไปส่วนแอร์ก็เอา เอาคอมเพรสเซอร์ไฟฟ้ามาแทนคอมเพรสเซอร์เดิม
ครับ
ครับ
มองไปปุ๊บก็จะเห็นเกียร์ด้วย
มองไปก็จะเห็นเห็นมอเตอร์ที่เอามาแทนเครื่องยนต์ครับ
เกียร์ ครับ
กลุ่มที่ทำก็ อี วี Car Thailand ครับ เอ่อคุณ พี่ไพศาล อู่อยู่ที่ปทุมธานีครับ
ครับผม
ตรงข้ามโรงพยาบาลจังหวัดปทุมธานี
ครับ
เป็นคนบุกเบิกเรื่องนี้ทั้งหมด